กูอีกแล้วเหรอไอ้สัส
น้องแฟนแม่น้องคะ น้องคะ
ทีสเต็ปต้นปี ทีสเต็ปต้นปี
3 ปีกูไม่เคยได้ยินเลย
กูไม่ได้พูด ฟาวลงไอ้สัส
อัปเดตตังค์ครับ
เท่ว่ะ
จะโชว์ได้ไงวะ ว่าชุดแรกดีกว่า ทำไมเรามันล้าจังวะ มันอาจจะมองไม่เห็นหน้า อ่าพี แสดงว่าต้องเผ็ด เผ็ดเลยค่ะ
ไอ้เก๊ขึ้นไปแล้วก็ของน้องล่างดิ ไปไหน เฮ้ยเอามาของพี่
พี่บอมถ่ายให้หน่อย
เออมา
ถ่ายอยู่นะตามบอลนะอันนี้ ตามบอลนะ
กดซูมตรงไหนอ๋อ
ซูมก็ซูมนะพี่
เอ้ยไอ้เก๊ ฝาก ถ่ายก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงไป
ไม่ลงใช่ไหม
เตาฝากถือแป๊บนึงเดี๋ยวลงไป หนักชิบหาย ถือแป๊บนึง ระวังนะตกไม่รู้นะ
ความจริงมั้งแต่ถ้าเป็น quarter 3
พี่นี่เคาน์เตอร์อะไร
ฮะ quarter 4แล้วพี่เป็นตั้งแต่ quarter 3แล้ว แต่เงียบ
ว่าหะหล่น
เฮ้ย3 แต้มเว้ยลูกก็โด่งอ่ะ แต่ลูกนั้นกูรู้มึงจะเล่นใช่ไหมไอ้ลูกไอ้เหี้ยนั่นน่ะที่ยิงไกลๆมึงเล่นใช่ไหมมึงจะกูนึกว่ามึงชูดเล่นจริงๆแหละไอ้เหี้ย เพราะตอนแรกคิดว่าไม่จะลง กูได้ลงอ่ะ
ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหลอยู่จุฬาภรณ์เดี๋ยววอร์มกลับกับเพื่อนรวมกลับกับพ่อเพื่อนพ่อไออัดจุฬาภรณ์
ไอ้ตอมเล่น3 แต้มไม่เตะ ไอ้ตอมมา3
ฮะ
แต้มเนี่ยมึงอ่ะ
ทุ่มหนึ่งไม่เกินทุ่มหรอก
ไอ้พีม
ยัง
3 แต้ม ไอ้ตอม3 แต้ม
เออ แล้วจะกลับยังไงอะ
เปลี่ยนตัวแล้วก็
เดี๋ยวมา
ไอ้ย้อนจอนให้ตอนนี้3 แต้ม
ก็นัดเขาไว้ทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวมาคนเดียวว่ายิง
รู้พ่อมาพ่อรู้ทางเหรอ
ไม่ลง
งั้นพ่อก็มา
ไม่ลงไม่มาถึงข้างนอกเยี่ยมยอดมากน้อง
เออ ฮะ เออใช่
ลง
เอ ก็ตอนแรกอะวอร์มคิดว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้ไงแต่มันผู้หญิงแข่งก่อน โอเค โอเค
4 นาทีครับ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าจะเปลี่ยนทั้งชุดเลย เอาเจ๊ลง เจ๊ต้องลงนี่ไอ้ดูนี่ พอแล้ว เจ๊เยอะแยะแล้ว4 นาทีครับ รองเท้าพี่ไปไหนครับ เกต
ไอ้ลูกเลยอ่ะแล้วที่กูให้มึงรู้ต่อที่ชุดมือ2 แต้มเพื่อมัน4ที่เราแค่2 2มาทีนะ โอเคเอาละกูเดินมาเลยไก่คนกินตึ้งไปหาเรื่องกู แล้ว2 แต้มเพื่อสี่
ที่มึงส่งมาแล้วกูยิงไม่ลงอ่ะตะคิวไม่ขึ้น เอาแต้มด้วยเอาแต้มด้วย ไอ้ตอมไอ้ตอมไอ้ตอมว่าง โทษดิพ่อ ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อน เฮ้ยพี่เจนไปไหนวะ ดีแล้วที่เขาไม่เห็นกูคิวขึ้น
ตันตัน ตัน ขอนั่งได้ไหม
ตะคริวเองเลยเฮีย
ตากล้องต้องอดทน
เอ้ยอย่าเจ็บ
ไอ้กระโดดเยอะไปหน่อย
เฮ้ยกระเป๋าไอ้โอ้ยโทษกระเป๋ากล้อง เคมันต้องแอนขนาดนั้นก็ได้เพื่อนเออโอเค กูเห็นแล้วกลัวเป็นตะคริว เก่งใช่ไหม
ไอ้เบียร์ ไปดูเกมแล้ว ไปกี่นาทีอ่ะ ไอ้ที่ไม่ลงเลยอ่ะ
พี่บอมพี่บอมมาหน่อย ปี
ไอ้เนี่ยตรงแบบโดน โดน
ไปลบรูปพี่ดิเดี๋ยวไอ้เจ็ดมันเอาไปประจาน
ไม่เป็นอันนี้วิดีโอ
อ๋อ วิดีโอ เฮ้ยมีรูปพี่ตอนยิงสามแต้มวะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่น่ามีทำให้ตาพี่
เฮ้ย ไอ้เตาอยู่ไหนวะ เตา เอเกเอเจ็บเอาละ ได้เลย ขึ้นเลยจ้ะ ไอ้บล็อกโอลิบาวด้วยบล็อกโอลิบาว บล็อกโอลิบาว
ไหนอะ ไหนอะ
ไอ้กูดอะพี่เน่ง โนไอ้กูดยังไม่ได้เล่นเลยยืนกูดแล้วก็กัปตัน เปลี่ยน
ไอ้แบน จันแต่อายุไม่กี่ข้อวะ
เยอะ
เยอะสุดแล้ววะแล้วโรงเรียนนะ
เยอะ จำไม่ได้
ยากเหรอ
ยาก
เฮ้ย บอกแล้ว
จังไร ไอ้เหี้ย เหี้ยติดตลกว่ะ
โอ้พี่บอม
ให้ไมโล เกม โอ้ยจะของขึ้น นม
ประมาณ2ว่า เรา
ไอ้กูถอยหน่อย
ทำบอลตายทำบอลตาย ทำบอลตาย ทำบอลตายทำบอลตาย ทำบอลตาย ออกนอกสนามอ่ะ ออกนอกสนาม ออกนอกสนามเร็ว อ๋อมึงทำบอลตายเพื่อเปลี่ยนตัวผู้เล่นตาย
ทำบอลตายไม่ได้เล่นไง
ลุกขึ้นจังไร
ใช่จงใจทำออกจงใจทำออก
ดีน้องดีอย่าให้ไม่ลงไว้พอแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ขอให้ทำบอลตายไงเดี๋ยวมันจะได้ลง
พอให้ทำบอลตายเพื่อนจะได้เปลี่ยนผู้เล่น
เข้าใจไหม
อ๋อให้เอาบอลตาย
ให้เอาบอลตาย
ไม่เตรียม แล้วรุ่นใหม่ล่าสุด ทีมตรงมาจากอเมริกา
พี่ เจษ ถ้าถ่ายวิดีโอกดชัตเตอร์มันจะถ่ายใช่ปะ
มันจับมาเนี่ย
โอเค
ถ่ายยังเนี่ย เออถ่ายอยู่โอเค
ทำอะไรอ่ะ
โฟกัสมันจะโฟกัส
อ๋อได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เนี่ย ไม่บอกอ่ะ โจไม่บอก
กูไม่รู้กูไม่ผิด
แล้วค่อยๆกดใช่ปะ
มันจะ log in ที่หน้าคนเว้ย ทำอะไร
รู้ได้ไงสารได้อ่ะ
ไม่พี่เสกพี่จ๊อบให้ถ่ายไว้อ๋อเขาบอกที่มือพี่เสกอ่ะ เอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกอีกลูก
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใส่เลนเอ้ยใส่
ไอ้ใหญ่ๆนะ
แฟลช แฟลชตัวใหญ่
พอด่าแล้วเนี่ยผมกลับบ้านช้าผมก็คิดว่าเลิกแป๊บเดียวประมาณ6 โมง
กันนี้ก็6 โมง
ทุ่มแล้ว กว่าจะกลับโรงเรียนอีกอ่ะ อัด อัด
เฮ้ย จบเลยจังวะ ทีมกูยังไม่ได้บุกเลย